เดี๋ยวไปดูโซนของกินกันดีกว่า ไปทางนี้
ของกินเยอะหรือเปล่า
เยอะแยะมากมาย ของอร่อยอร่อยทั้งนั้น
อย่างเช่น
สวัสดีทุกคนนะจากคลิปที่แล้วนะที่เราพามาเที่ยวตลาดสัมมากรกันนะเป็นโซนเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนานานะสำหรับคลิปนี้เราไปดูทางด้านโซนของกินกันบ้างดีกว่าวันนี้รับรองว่าของกินเยอะจุกๆแน่นๆแน่นอนนะไปดูกันเลย นี่ขนม เข้าทางนี้เลยละกัน
อืม
นี่ ไอติม
ไอติม
ไอติมด้วยอ่ะ
น่ากิน
กินไหม ซื้อไปยืนกินกัน
ขอดูก่อน โอ้ยขายดีอ่ะจะหมดถังเลย แสดงว่าอร่อย
ให้ตากมะม่วงกวน แกง ข้าวแกง ขนมจีน โอ้ยคนเยอะนะ ปลาทอดอ่ะ ปลาทอด ปลาสลิดปลาช่อน พิซซ่าว่ะ ขนมเปี๊ยะ เจอขนมแล้ว เอาไหม
ร้านนี้เหรอ
เออ
เอาข้าวเหนียว
เอาอะไร เอาปลากิมหนึ่ง
อ่ะค่ะบอกมา
ข้าวเหนียวเปียกนี่อะไรลำไยเหรอ
ใช่ค่ะ
หนึ่ง
ค่ะ
ก็อะไรอีกอ่ะ
กิมสองก็ได้
เอา ปลากิมสองก็ได้
อ่ะ50ค่ะ
ของผมเอาอันนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
เอาหมดเลยเหรอ
ชุดนี้เลยรวมกันไหม
จ่ายรวมกันก็ได้
อ่ะ400พี่เอาชุดนี้เหรอ
ครับ
เดี๋ยวเพิ่มถ้าชุดนี้ตัดก่อน
<laughs>
อ่ะค่ะ นะคะ
ค่ะ โอ้ยหมูกรอบ
สวัสดีครับคุณพี่จ้า ได้แล้ว
ตอนแรกก็นึกว่าซื้อรวมกัน แยกก็ไม่บอก
อ้าว
จะกินหมดคนเดียวหมดไหมสามอัน
หมดสิ ไม่หมดหรอก
นี่อะไรอ่ะ หมู น่ากินอ่ะ ปลาอินทรี
นี่เอาไว้เผื่อหลานด้วย
แล้วก็เดี๋ยวเอาปลาเอานั้นไปด้วยกินไม่หมด
มากินเหรอ
แกง ไก่ย่างน่ากินอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ไก่เยิ้มๆเลย
เนี่ย
ยำวุ้น
วุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นเหรออ๋อผัดวุ้นเส้น ไก่ย่างน่ากินอ่ะ หมู ถุงเท่าไหร่วะ
เออ
ไก่เหลือถุงเดียวแล้วเหรอจ๊ะเหลือ50 บาทนะคะ
หมดแล้วมั้งเหลือถุงเดียว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้ขายยังไง
ถุงละ100 2 ขีด 1 ขีด 50ค่ะ
ขีด50เอาขีด
เอาขีดหนึ่งค่ะ โอ้ ของกินเยอะมาก ห่อหมกทะเลย่าง หมูสะเต๊ะ โอ้ยน่ากินอีกแล้ว <laughs> ขนุนแกะ
อ๋อจริงๆคนซื้อหันมามอง
อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด ตายตายตาย <laughs> ผลไม้ ไปทางไหนดี ของกินเยอะมากเลย ถั่ว ลูกชิ้น ปลา
ขึ้นเลยเหรอ
คนก็เยอะของกินก็เยอะ เนี่ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ของแห้ง
อะไรอ่ะ เนื้อตุ๋นหมูตุ๋น ตาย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 
อันนี้ไหม
กุ้ยช่ายก๋วยเตี๋ยวหลอดโอ๊ยตายแล้วเตี๋ยวหลอดน่ากินอ่ะ
เอาแล้ว
เอาเตี๋ยวหลอดชุดหนึ่ง
กล่องเลยนะจ๊ะ
จ้ะ ตายตายตาย
ตายแน่
จะกินยังไงหมด
เอาจริงไม่น่าแวะ ไม่น่าแวะมาตลาดนี้หรอก
<laughs> สุดยอดเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ถั่วทอด ถั่วทอดร้านดังร้านนี้ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ย นี่
ร้านนี้ดัง
เออ มาออกรายการเห็นไหม
มะม่วงหิมพานต์
เขาก็ออกรายการเยอะ กระเพาะปลาก็น่ากินอีกแล้ว เห็นไหมน่ากินอ่ะ แกง
ไม่แต่ น่าจะมีจิ้งหรีด
เนาะ
ตลาดแบบ
อาหารเจ มะจ่าง
เอาอีกแล้ว
ของเจ โอ้ย มัสมั่นไก่อ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ คนละครึ่งได้นะ <laughs> สนไหม <laughs> น้ำข้นน่ากินมากเลย
ต้องไว้ใช้วัน งาน
ตายแล้วของกินเยอะขนาดนี้ นี่อะไรอ่ะขนมจีน เหมือนจะคึกคืนกว่าคราวที่แล้วที่เรามา โอ้ยเจอร้านนี้อีกแล้วอ่ะ เผือกอ่ะ ข้าวหลาม เผือกกวนเผือกกวน
เอาบอก
3 ถุง 100
อือหือ
เอาไปแช่ไว้
ไง5 แถม 1 5 ไม้ครับ
หนึ่งเอาไหม
อืม
เอาอะไรผสม
เอาผสมก็ได้ อันสีนั่นอะไรอ่ะ
3 ถุง 100เหรอคะ นี่
สีนี้มัน
คนละครึ่งได้ใช่ไหม
เอาแล้วอันเมื่อกี้คือตัดไปเลยเหรอ
ต่อได้ อะไรนะเรียกว่าอะไรนะแจงลอน <laughs> น่ากิน ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บก็น่ากิน ขนมเปี๊ยะ โอ้โห ถ้ามานี่ได้เตรียมเงินมาเยอะๆเลยนะ เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าทอดน้ำไม่ใช่น้ำมัน อุ้ยนี่ สาคู สาคูปากหม้อ
คลิปนี้ฟังรอบหน้าผมจะมา
<laughs> หมูแดดเดียว ไม่ตายน่ากินจ้ะ นี่อะไรเอ่ย ร้านนี้มีหลายอย่าง ขนมจีนน้ำยาปู น้ำยาปูก็น่ากินอุ้ยกระเพาะปลา ขนมหวาน
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ
ขนมหวานไหมคะ
ของกินมันเยอะอย่างนี้วะ
เลือกไม่ถูกเลย
เออซอยนู้นเราไปยัง
อย่าง
นี่ กระเพาะปลา
เดี๋ยวรอ
ซื้อมาแล้วไงก๋วยเตี๋ยวหลอด เออร้านนี้น่ากิน
ตอนนี้นะ
นี่ลูกหยี ตายตายตาย เยอะแยะมากมาย
อันนี้สวัสดิ์
หมูแดดเดียว หมูสวรรค์หมูหวาน คราวที่แล้วฉันก็เคยซื้อร้านนี้ ผลไม้ ข้าวโพดคั่ว เป็ดย่าง บะหมี่เป็ดย่าง ข้าวหน้าเป็ด ขนม กระจุกกระจิก
นม
เออ
ของญี่ปุ่น
ไปดูโซนนู้นไหม
ไปมันโซน
เออ ไปตรงนู้นเลย นี่ปันสิบน่ากินน่ะ สุดยอดเลยอ่ะ ไปดูโซนนู้นกันเนาะมีอะไรบ้าง
ระวังรถ
นั่งกินได้นะตรงนี้
ทุเรียนอะไรอ่ะ
ไหน อันนี้ร้านกาแฟ
ปาท่องโก๋ด้วยเหรอ
เออ กล้วยแขกก็มี น่ากินอ่ะ
เหมือนเป็นที่นั่งคุยของพวกคุณ
เออ ของกินเยอะมาก ส่วนใหญ่ตรงนี้จะนั่งกินได้นะ ข้าวขาหมูเก็บไปแล้ว กระยาสารทข้าวหลาม ก็มีข้าวต่างๆ ยำแหนมตรงนู้นมันมีร้านปลาสลิดทอดน่ากิน ก๋วยจั๊บ ธรรมดา60ไส้อั่ว
ชิมก่อนได้ค่ะ
เออ นี่ไงปลาสลิด ช่อนแดดเดียว
เวอร์ชันเดียว เลือกของ
นี่โลละ300ปลาสลิดไข่
อืม
น่ากินทอดแล้วก็มีนะนี่ สลิดซอยกรอบ
จริงๆโดนแดดมาน้ำหนัก
ไข่ก็มี นี่น่ากิน ราคาดีเนาะ
เออมีขายเป็นกล่องเลย
เนาะ
อืม
เชียงปลาสลิด <laughs>
ซุปข้าวต้มกุ้ยเฮ้ย
เอ้ยน่ากิน แดงหมูกรอบ
ก็ แต่นี้
กินไหม กินไหม
ต้องกิน KFC มา
เออ
นู่นได้กินก็
นั่นน่ะสิ นี่หลายผัดไทยกุ้งสด สปาเกตตี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกกะปิ กล้วยปิ้ง
เมื่อวานนี้เท่าไหร่นะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวป่าก๋วยเตี๋ยวแคะน่าจะเป็นช่วงเช้าเนาะตอนนี้เขาเริ่มเก็บกันแล้ว อิสลามแกงอิสลาม
ไข่
แกงน่ากินอ่ะ
มัสมั่น
ถุงเท่าไหร่วะแกงกะหรี่ก็มี
ทานอะไรดีจ๊ะ มีแกงกะหรี่ไก่นะจ๊ะ ซุปเนื้อซุปไก่จ้ะมัสมั่นเนื้อเหลือ2ชุดสุดท้ายแล้วจ้ะ
ถุงเท่าไหร่คะ
แกงกะหรี่ไก่70 บาทจ้ะ พี่เอา
มัสมั่นนี้
มัสมั่นเนื้อ
เนื้อเท่าไหร่
ถ้าเป็นเนื้อ150เป็นเนื้อน่องลายตุ๋นจ้ะ
150
อันนี้เนื้อเปื่อยมาก
เอาถุงหนึ่งก็ได้
ได้จ้ะ มีคนละครึ่งไหมคะพี่จ๋า เดี๋ยวคนละครึ่งได้จ้ะ ขอคนละครึ่ง150ให้พี่หน่อย
ขนมจีน ข้าวยำสมุนไพร ข้าวซอยไก่ อ๋ออันนี้มีหลายอย่างตามสั่งก็มีข้าวซอยก็มี นี่กุ้งทอดพริกเกลือ มันอะไรอ่ะอ๋ออันนี้ก็มีหลายอย่าง
เกี๊ยว
เมนูก็เยอะ ประมาณนี้ นี่แต่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดสัมมากรนะก็ของกินเยอะจริงๆนะแต่ว่าน่าเสียดายนะเรามากันช่วงบ่ายแล้วนะก็ถ้าเป็นช่วงเช้าอาจจะมีของกินเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเห็นเขาเก็บร้านกันไปเยอะแยะหลายร้านแล้วนะนี่ของที่เราได้มาวันนี้นะ ฮะเยอะแยะจุกกันแน่นอนถ้าจะจุกกว่านี้ก็แนะนำให้มาก่อนเที่ยงนะทุกคน ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ